ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่อง YouTube ครับ ครับสำหรับแรกนี้ ทางทีมงานเฮาก็สิ เดินทาง สู่เมืองชัยนาทครับพี่น้องครับนี่ครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่ความอนุเคราะห์สั่งปิดคมแม่ลูกสวยๆครับนี่ครับ แม่ลูกเมียครับ ไม่ไทยร่างจูงเห็นอยู่ไม่ไทยสวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดีครับ หอยซี่สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ไปคำไปคู่ในเบิ้ลลูกละ ให้ออกแม่แพร่พันธุ์ออกลูกตัวเมียอีก ไม่ได้มาจับเข้าจุงเห็นไปเลย เพราะนั่นก็ดึงหูลูกมันขึ้นก่อน
เข้าไปเลยครับง่าย
อย่างว่ามันขึ้นไงหรอกซี่ตอนลูกมันไปลูก มาลูกไป
จับเข้าเส้นเดียวครับจับเข้าเส้นเดียวเลย
ไปไปขึ้นไป ไปไป
ไป
นั่งกันไหม
ย่าง มันไปขึ้นเข้าหน้าคอกมัน
เจ้ามาจูงเอาพี่ไหมเลยไหมไทย
จูงจูงอ้อมไปขึ้นมันขึ้นทาง
ให้มันขึ้นตรงๆเลย เอาลงไปนี่ครับสดๆบรูมี่ครับการขึ้นง้อก็ต้องระมัดระวังนะครับเจ้าย่างเงินทั้งรถเลย บ่เป็นหยัง ย่างเงินไปเลย บ่บ่ต้องพันเสียกจับสั้นๆจับสั้นๆ
ไปเสียงไหมผม เออนั่นน่ะ
จับเข้าเลยไหม
ได้ไปไป
เออ สุกพักด่างมันแห้งๆเลยเอาออกมาเออ
นอนไปแล้วลูก
ไปกันมาสิลูกไหม
มามา
ไปหาแม่นไป
ไปไป
ไปกันไปลูกนี่ครับ
ไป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 
นี่เรียบร้อยเดินทางวีพีครับนี่ครับ แต่ท่านใดอย่างนี้ว่าเรื่องเข้ามากดติดตามทางช่องเอาไว้ได้ครับส่งฟรีบ่มีมาจำเก็บเงินปลายทางครับสำหรับคลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ